สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม มื้อนี้ลุงชวนมา หดน้ำอ้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้อ้อยลุงชวนก็ใหญ่แล้วก็ ต้องจงไว้ให้โดนที่สุดก็มัดไว้เป็นที่ แน่นอนแล้วว่าเฮ็ดสูตรนี้บ่ล่มนะครับ อ้อยนี่ ประมาณสามเมตรนะครับ สามเมตรแล้ว เขาก็ยังยืนอยู่ได้ มื้อนี้อยากจะพาไปเที่ยวนะครับสารคามอีกรอบนึงนะครับ กุดรัง เดี๋ยวลุงชวนจะเอาพันธุ์อ้อยไปส่งเพิ่น แต่ว่าก่อนที่จะไปเบิ่งภาพบรรยากาศที่ไปส่งที่กุดรังนะครับลุงชวนก็ อยากเว้ากับพี่น้องจักหน่อยนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทางชายแดนนะครับที่เห็นว่า บ่ว่าสิเป็นระเบิดลงหรือว่าอิหยังนะครับที่เฮ็ดสร้างความเสียหายให้กับป่าอ้อยนะครับ การที่ไปเก็บเกี่ยวก็คือสิลำบากแท้พี่น้องอันนี้คือเป็นแรง บันดาลใจให้พวกเขานั่นเบิ่งนะครับพวกเขาทุกข์ยากส่ำใดก็ยังบ่ทุกข์ยากเท่าเพิ่นนะครับเป็นเอิ้นว่าเอามาเป็นแรงผลักดันสร้างกำลังใจให้เจ้าของนะครับส่วนการปลูกอ้อยของพี่น้องบ้านเฮาก็ปีนี้ก็ต้องยอมรับและทำใจนะครับผู้ลางคนนะครับตัดไปแล้วนะครับก็บ่เหลือหักค่าปลูกค่าปุ๋ยของนายฮ้อยแล้วก็เหลือบางคนฮอดเหลือบ่ถึงไร่ละพันพี่น้องค่าแรงเจ้าของก็ได้ส่ำนั้นส่วนการเฮ็ดอ้อยของลุงชวนก็คือเก่าครับทำน้อยได้มากนะครับก็เน้นเป็นยักษ์เขียวอย่างเดียวนะครับปริมาณมันค่อนข้างตอบโจทย์ใน ต่อไร่ต่อปีนะครับก็จะได้ จังลุงชวนเว้าอยู่ตลอดเลยนะครับว่าการเฮ็ดเกษตรของพวกเขานี่ทำได้อย่างเดียวคือทำใจนะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุด ส่วนที่นอกเหนือจากการควบคุมบ่ว่าสิเป็นเรื่องราคาการตลาดแต่ละปีขึ้นสามปีลงสามปีจังลุงชวนเว้าอยู่ตลอดนะครับ บ้านเฮาวุ่นวายคักปีเนี่ยนะครับถึงปัญหาชายแดนปัญหาการบ้านการเมืองเลือกตั้งสารพัดที่ประเดประดังนะครับ เกษตรกรก็เหมือนกับถูกทอดถิ่มโดยเฉพาะเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับพี่น้องลองไปเบิ่งคลิปประเทศอื่นเบิ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินเดียนะครับเพิ่นก็ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจาก ภาครัฐนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ทำใจนะครับเฮาเฮาประเทศเฮาเป็นจังซี่เฮาก็ต้องทำใจแต่ว่าการทำใจของพวกเฮานี่มันก็แลกมาด้วยความเจ็บปวดนะครับที่เงินทองก็สิบ่พอใช้กันบ่พอใช้หนี้ใช้สินเอาแค่อยู่ได้พี่น้องเอาแค่วิดหนี้ธกสหรือว่าได้ใช้ไปปีๆนะครับบ่ต้องคิดหยังหลายนะครับก้มหน้าก้มตารับ สภาพรับจ้างแน่นั่นแน่ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับการปลูกอ้อยก็บ่ต้องปลูกหลายนะครับก็พยายามเฮ็ด ผลผลิตต่อไร่นะครับเบิ่งสถานที่เจ้าของว่ามัน เต็มที่แล้วหรือยังนะครับจังค่อยก้าวไปทางหน้าจังค่อยไปเซาไปหยังเขานะครับสำหรับพี่น้องที่มีไร่เก้าไร่สิบไร่เนี่ยถ้ามีน้ำเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดให้มันเต็มที่เฮ็ดให้มันได้ผลผลิตสูงๆนะครับเลือกพันธุ์อ้อยที่ให้ผลผลิตสูงต่อปีนะครับมันจะได้บ่เสียปีทำน้อยได้มากนะครับพยายามคิดแบบนี้นะครับบางคนว่ามันเฮ็ดยากให้ลองเบิ่งซะก่อนครับให้ลองเบิ่ง อย่าฟ้าวคิดว่ามันเฮ็ดอิหยังก็เป็นไปบ่ได้นะครับถ้าเฮาบ่ได้ลองเนี่ยครับจังลุงชวนนี่ชีวิตคิดไปเรื่อยเด้ คิดไปเรื่อยพี่น้องคิดเฮ็ดจังได๋จะเอาชนะกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับอ้อยลุงชวนบ่แม่นไป ตั้งแต่แค่เฮ็ดเป็นน้ำตาลเนี่ยพี่น้องทั้งมื้อนี้ก็ได้มาส่งพี่น้องทั้งสารคามนี่กับบรรยากาศในการส่งอ้อยนะครับ ที่ว่าลุงชวนได้ขับรถมาส่งนะครับ อันนี้ค่ารถ สามพันเนี่ยพี่น้องอ้อยตันหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ได้แถมไปร้อยห้าสิบกว่ากิโลนะครับก็อันนี้คือน้ำจิตน้ำใจนะครับลองฟันมึงด้วยล่ะฟันอีกโชว์มึงด้วยล่ะแช่งด้วย
มาแรง
ว่ามันลำใหญ่ขนาดนั้นมันต้องใส่แห้งหลายปานใด
น้อย เราระวังเจ้าของ
เว้ย จะเลือดใส่เด้
ไว้
โอ้ย
ไปทั้ง
นั่นเด้ มัดนั่น
พี่น้องครับฮอดแล้วสารคาม กุดสุมบ่หึยัง
จ้ะ
กุลัง
กุดลัง
คุณล่าง
กุดลัง มหาสารคามเนาะ เรายังเก่งเลยผมเฮ็ดเอาหน้าซื้อได้เนี่ยเราลงเองเบิดเนี่ย ผมมีสวนเฮ็ดเอาหน้าซื้อ พี่น้องท่านใดสนใจก็สน นี่ มาส่งฮอดสวนนี่ค่ารถ หลายกว่าค่าอ้อยครับค่ารถสามพัน ค่าอ้อยสองพันห้า เหมือนเดิมครับฮอดทั่วประเทศ ค่ารถกิโลละสิบห้าบาท ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อไปอันนี้แถมมาได้ร้อยห้าสิบแปดกิโล พี่น้องเห็นบ่สิ
โอ้เจ้าก็บ่บอกไปนะ
อยากให้พี่น้องได้จังซี่สุผู้สุคนนะ เพราะว่า เฮ็ดแล้วมันก็มีความสุขเนาะเฮ็ดที่ถึกที่แพงเขาก็เฮ็ด ขายคือเก่าปีนี้เท่านี้ปีหน้าก็มีความหวัง เฮ็ดหน่อยได้หลาย ก็ท่านใดสนใจวันนี้เจ้ามาเปิดหน้าคุยกันมาหาทางนี้
บัว
มามาให้พี่น้อง สารคามได้เห็น พี่น้องนาเสียกก็เอาไปแล้วอันนี้พี่น้องเอ่อกุดลัง มาเปิดหน้าจังไหมเพิ่นได้เห็นเห็นบ่เห็นเลย เอ้เจ้าของที่สร้างมานี่ซื้อบ้างใดก็
ชื่อว่านาลี
นาลีบ้านบ้านอีหยัง
บ้านสำโรง
บ้านสำโรงตำบล
ห้วยเตย
ห้วยเตยกุดลัง
อำเภอกุดรังจังหวัดสารคาม
สารคาม ติดถนนใหญ่นะครับพี่น้องท่านใดอยู่แถวๆนี้ท่านเห็นคลิปลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยอย่าลืมนะครับมาเบิ่งมาชมกัน มันเป็นจังใดแนวเนี่ยมันจะเป็นตะไปต่อหือที่พอทำนี่ก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่ามันทดแทนความ อ้อยพันธุ์เก่าทดแทนด้วยความใหญ่นะครับพี่น้อง จังลำนี่บ่น่าจะต่ำกว่าห้าโลนะพี่น้อง บ่ถึงหรอกล่ะสี่โลสั่นนะ
เดี๋ยวก่อนเขาเห็นคลิปเพราะว่าคนแถวนี้เขารู้จักข่อยเดี๋ยวเขาก็มาแต่กี้ข่อยขายของอันนี้ คนเต้นหลายคนอันนั้นหลายเขาเลย
เออ
เขาเลยเศร้า
เห็นป่ะครับพี่น้อง อันนี้อันเอาเอาเอาใหญ่โชว์ได้แต่ว่าที่จริงเฮ็ดแนวบ่อยากให้ได้รุ่นนี้พี่น้องมันเปียง
มาจับเบิ้งจับเบิ้ง อืม
ตันนึงเนี่ยปลูกได้สองงานซะละนี่
<laughs>
นี่อันเอามาให้เรา แต่ว่าก็เอารวมมาให้เก่าล่ะมันใหญ่น้อยอยู่นำกันนี่แหละ มันคือนิ้วมือนี่แหละมันจะให้ใหญ่เท่ากันบ่คือ
ลอยอ่อย
แค่นี้ร้อยมัดหนึ่งเลย
กินแซ่บซุมด้วยเนี่ยกินกรอบซุมด้วยเนี่ย จะคิดเบิ่งสร้างมันมักเขาเบิ่ง จริงมันก็เป็นอ้อยโรงงานนะมันบ่ได้เป็นอ้อยสร้างด้วยเนี่ย ตั้งได้กินแล้วบ่กินเลยอ้อยตอนแก่นอ้อยสู่พันบ่กินเลย
เดี๋ยว
มันแข็ง
อ้อยอ้อยนี้มันจะเป็นอ้อยน้ำเนาะ
อ้อยนั่นมันแข็ง
แค่นั้นแล้วมันตอนแรกมันก็กินนั้นนั่นเด้บัดนี้พอไปได้ยักษ์เขียวผมมานี่ปีที่สามแล้วที่ผมส่งให้ร่างปีแรกก็แค่ร้อยตันปีสองก็สองร้อยปีกายนี่สามร้อยปีนี้ก็น่าจะสี่ขึ้นไปเรื่อยออกไปเรื่อยเขาแนะนำกัน
อืม อืม
ปางจังเชียงใหม่อะ
ไปโลดผู้ใดเฮ็ดได้อย่าว่าดอก
เอาอันนี้แยกไว้
โอ้อันนี้ก็จะสิไปปุ๋ยอ้อยให้สร้างกินแม่นบ่
อิหยังคือสิแยก
แยกไว้อันตอนท้ายคลิปตอนท้ายคลิปเออสองไปตำละ
อ้อยมื้อนี้ ว่าติด
กินไปเรื่อยๆ
เพิ่นไปเรื่อยเฮานางเข้าเมื่อยน่ะ เพิ่นเอาไม้ที่ละหลัง
ไปเบิ่งไปเบิ่งของข้อยอยู่หลังบ้าน
ฮะ บอกกันแด้เป็นไว้ยังไงเพ่
อืม บ่
หาแต่เป็นดอกมื้อแลง
ลองฟันมึงด้วยล่ะฟันอีกโชว์มึงด้วยล่ะแข้งด้วยว่ามันลำใหญ่ขนาดนั้นมันต้องใส่แห้งหลายปานใด
น้อยเราระวังเจ้าของ
เว้ยตะเลือดใส่เด้
ไว้
ครับบรรยากาศที่ให้เบิ่งเป็นบรรยากาศสดๆนะครับต้องขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องทั้งกุดลังสารคามอ้อยยักษ์เขียวสวนลุงชวนท่านใดสนใจอยากจะทดลองนะครับว่ามันติดเป็นจังในคลิปลุงชวนบ่นะครับบางผู้บางคนก็ว่าลุงชวนก็ถ่ายหน้างานจริงๆอะเนาะครับเนาะก็มองดีแน่มองขี้ร้ายแน่มันเป็นธรรมดาของการเฮ็ดเนาะครับโดยเฉพาะลุงชวนน่ะเฮ็ดถ้าเฮ็ดให้ได้แบบที่ในภาพนี่นะครับมันที่ได้เลยครับยังบ่ได้ให้ละยี่สิบห้าตันเพราะว่าเฮ็ดให้มันเกิดดีๆครับลุงชวนเอาอ้อยขี้ร้ายมาปลูกมันก็เลยเป็นผลข้างเคียงแบบนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากที่บ่ค่อยอ้อยบ่ค่อยใช้พันธุ์ดีๆปลูกนะครับยังไงก็คลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับอยู่ดีมีแฮงคลิปหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับผม